นี้วันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2 5 6 7เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้านางสาวอาริยาอินันทะขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิรนบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลลุอัตตาคาฉันตุเทวตาสัทธรรมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมขะทังสักเเคกาเมจารูปาคิริสุสิขารัตเถจันตาลิเขวิมาเนทีปารัฐาจากาเมตารู้ว่าน่าหะเน เคหะวัดถูกมหิเคเตภูมมาจายันตุเทวาชราธะลาวิสาสเมยะค่ะคันทพนาคาตันถันตาสันติเกยังมุนิวะราจาว่นังสาธาโวเมสุนัตุธรรมสาวนากรโออายมมันทันตาธรรมมสาวนาการโนอายมมะทันตา ธรรมมะสาวนาตารูอัยยามพระธัมตาบทส talented, ouais, ่วนนมัสการพระพุทธเจ้าน้โมตสัพระขวัโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัตนโมตสสพระคขวัโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัตนโมตสัพระขวัตโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสะบทส่วนไตรสรนคมพุทธังสารนางคาฉามิธรรมังสารนางคาฉามิสร้างคังสารนางคาฉามิ ธุติยมปีพุททางสารนางข้าฉามิตาติยมปีทำมังสารนางข้าฉามิทุติยมปิสร้างคังสารนางข้าฉามิทุติยมปิสร้างคังสารนางข้าฉามิตาติยมปีพุททางสารนางข้าฉามิตาติยมปีทำมังสารนางข้าฉามิตาติยมปิสร้างคังสารนางข้าฉามิบทสวดสัจจะกริยาคาถา นาถีเมสารนังอันยางพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวาเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานาถีเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวาเชนะาโสถิเมโหตุสัพพทานาถีเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวาเชนะาโสถิเม โมตุสัพพะทา